ในงานแถลงข่าวลานนาเอ็กซ์โป 2024 มีการเกทับกันอย่างไร วันนี้เรามาฟังชัดๆจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เกทับจังหวัดต่างๆ ว่าเชียงใหม่มีดีมีความพร้อมอย่างไร
อย่างนี้ก่อนพอดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านรองแม่ฮ่องสอนกับท่านรองลำพูนเนี่ยท่านได้พูดถึงของดีที่ทั้ง3จังหวัดเตรียมมาเชียงใหม่ไม่น้อยหน้าครับ เราก็ไม่เป็นสองรองใครในฐานะเจ้าบ้านเราจะไม่เสียแชมป์ครับ ท่านผู้ว่าสั่งมาว่ารอบนี้เราจะต้องให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยคือปีนี้ครับเชียงใหม่เราเตรียมสุดยอดผลิตภัณฑ์
นี่
มาที่จะมานำทั้งในเรื่องของการมานำเสนอสิ่งที่ผลงานทั้งกลุ่มจังหวัดครับทั้ง4จังหวัดได้ร่วมกันพัฒนาผ่าน โครงการพัฒนาของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งที่เราได้ร่วมกันทำงานมาตลอดทั้งปีนะครับรวมถึงเรื่องของการคัดเลือกสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีของเชียงใหม่ นะครับมานำเสนอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโซนที่เป็นโซน อุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับวันนี้เราพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกาแฟหรือสินค้าที่เป็นฟู้ดวัลเล่อันนี้เราจะมาท่านจะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากการที่จะเอาสินค้าเกษตรมาแปรรูปในเชิงนวัตกรรมอันนี้จะมีอะไรใหม่ๆมาให้ท่านรองนะครับอันนี้เป็นบูธแรกที่มา เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของสินค้า ศิลปะหัตถกรรมของโอท็อปต่างๆที่จะมา เรื่องของปีนี้นะฮะเรามีบูธที่เป็นบูธทั้งบูธอาหารบูธจำหน่ายอาหารเนี่ยที่หลากหลายซึ่งมาทั้งกลุ่มโอท็อปทั้งกลุ่มเกษตร นะครับเตรียมสินค้าที่พร้อมทานมาให้ท่านทานและนอกจากนั้นเนี่ยเราเมื่อย ทาง ทีมสาธารณสุขนะครับทางเวลเนสเนี่ยเตรียมในเรื่องของนวดเตรียมเรื่องของสปามาให้พวกเราเมื่อยเดินมาไปเที่ยวชมซื้อถั่วลายเสือไปซื้อผ้าลำพูนไปซื้อผ้าของลำปางแล้วเนี่ยถ้าเมื่อยไม่เป็นไรครับเชียงใหม่เรามีเวลเนสเรามีสปามานวดให้ทุกท่านมานวดผ่อนคลายนวดเสร็จปุ๊บไม่เป็นไรท้องหิวเรามีอาหารให้กินรับรองครับในงานนี้ท่านจะมาทั้งทุกวันนะครับใน7วันท่านจะไม่เบื่อนะครับเชื่อว่าคือเชียงใหม่เราพร้อมนะครับที่จะเตรียมเอาของดีมาที่จะรอต้อนรับทั้งนักท่องเที่ยวนะครับทั้ง ใน4จังหวัดของเราแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากภูมิภาคอื่นๆรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้ามาในพื้นที่ของเรานะครับย้อนกลับมาอย่างนี้ครับใน ปีนี้นะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนในนามกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งเนี่ยเราร่วมกันในการจัดงานลานนาภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่า BCG Model BCG Creative ล้านนาซึ่งจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะนำเสนอสิ่งที่จะ ในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์แล้วก็เชิดชูในเรื่องของภูมิปัญญาของเราที่จะเอาสิ่งดีๆเนี่ยมานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนอย่างที่นำเรียนนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของการที่จะ เป็นการจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นจัดงานที่ลักษณะที่เป็นใช้เรื่องของ low carbon นะครับปีนี้ต้องบอกทุกท่านครับใครที่มาเที่ยวงานลานนาเอ็กซ์โปสิ่งที่ท่านต้องถือมานะครับอย่างแรกเลย ท่านต้องเตรียมถุงนะครับถุงผ้ามาเพราะในงานนี้ครับเราจะรณรงค์ไม่ให้ใช้ถุงผ้า นะครับโทษครับเราจะไม่ใช้ถุงพลาสติกเราใช้ถุงผ้านะครับแล้วถ้าท่านถือถุงผ้ามาเนี่ยท่านได้ส่วนลดด้วยนะครับสองผู้ประกอบการทุกผู้ประกอบการเนี่ยจะเป็นช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของการลดขยะนะครับสินค้า ขยะที่มีในงานจะนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการแปรรูปนะแล้วก็ต้องชื่นชมนะครับทางหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ครับปีนี้นะครับถ้าท่าน มีน้ำมันที่ใช้แล้วที่บ้านเนี่ยปีนี้นะฮะท่านเอาน้ำมันที่บ้านน่ะเก็บไม่ต้องทิ้งนะครับท่านมาขายที่บูธหอการค้าได้นะครับหอการค้าปีนี้ท่านประธานหอท่านนำทีมมา รับซื้อน้ำมันที่เป็นน้ำมันทอดเก่านะครับเอามาขายที่หอการค้าแล้วท่านจะได้ตังค์เอาไปช้อปปิ้งในงานนี้เพราะไอ้นี่เป็นหนึ่งในที่เราจะส่งเสริมเรื่องของการเอาสินค้าที่ใช้แล้วนะครับอย่างน้ำมันเนี่ยไปเพิ่มมูลค่าโดยการที่จะไปผลิตเพื่อเป็นน้ำมันอากาศยานนะครับท่านลองไปดูที่บูธหอการค้าเนี่ยอย่างที่บอกว่าคือหนึ่งของที่ท่านเก็บไว้ที่บ้านที่ไม่มีประโยชน์ แล้วก็เป็นโทษกับท่านเนี่ยท่านนะครับเอามาแล้วขายที่บูธหอการค้าได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องที่เราอยากจะรณรงค์แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการจัดงานลานนาเอ็กซ์โปครั้งนี้นะครับก็เชิญชวนทุกท่านเลยครับก็คือปีนี้นะทั้ง4จังหวัดนะครับไม่ใช่เชียงใหม่อย่างเดียวนะครับจัดเต็มแล้วก็พร้อมรอรับทุกท่านครับในงานลานนาเอ็กซ์โปของเรา
ครับผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย